โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันช่อง MacMintTV วันนี้เราก็จะมาพับจรวดกระดาษกันนะคะ หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า origami นะคะอ่าก็มาเรามาดูอุปกรณ์กันเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะนี่ก็มีแค่กระดาษ
กระดาษ A4
กระดาษหนึ่งก็มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พับยังไงเอามิ้นพับเลย
พลิกกระดาษให้กลายเป็นแนวตั้งอย่างนี้
อ่ะพับกระดาษให้กลายเป็นแนวตั้ง แล้วยังไงต่อ
แล้วก็พับครึ่งแนว
พับครึ่งแนว อ่ะ แล้วไงต่อฮะ เราก็กางออกมา
แล้วก็กางออกมาเพื่อเนี่ย มันจะมีรอยอยู่ใช่ไหม
อ่ะ โอเค
แล้วก็พับ
แล้ว สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สองด้าน เอาสามเหลี่ยมถึงแค่เส้นที่เราทำไว้พอ
ยึด
เสร็จแล้ว
อย่าให้ขึ้นตานะ
เราก็
แล้วก็
พับลงอย่างนี้
พับลงมา
ให้เส้นตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีเส้นตรงกับเส้นอีกทีหนึ่งอย่างนี้ อ่าแล้วก็กดไว้
ให้เส้นนี้
ตรง
ตรงกันกับเส้นล่าง
อ่ะตรงทางนี้
นี่เห็นไหมให้ไม่ใช่ให้ไม่ใช่มันแบบแหลมเลยนะ ให้มันแบบมี
อ่า ให้มีโผล่มานิดหนึ่งด้วย
เหลี่ยมๆนิดหน่อย
โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อ
สามเหลี่ยมฮะ
พับสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งไหนไหนพับยังไง
พับให้ตรงเส้นนะ
พับอย่างนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้ว
แล้วมันก็จะมี
ตรงนี้อยู่แล้วก็ปิดล็อกอย่างนี้
จุกๆปิด ปิด ปิดไว้เพื่อล็อกนะ
อ่า
เห็นไหมมันจะมีเส้นอยู่แล้วก็พับให้ตรงเส้นอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค เสร็จแล้วพับยังไงต่อ พับครึ่ง
ครับครับครึ่งอย่างนี้นะ
อ่ะพลิกด้านหลัง
ก็คือพลิกมาข้างหลัง แล้วก็
แล้วก็ พับครึ่งให้ตรง ต่อถึงขั้นพับปีกแล้ว
แล้วก็
อ่ะแล้วก็
พับข้างบนนะ
รอยฮะจรวดกระดาษของเราไหนไหนลองโชว์หน่อย
มันต้องรีดให้เรียบนะ ถึงจะพุ่งได้ดี
มาไหน โชว์จรวดไหนลองโชว์จรวดดิ
อ่าลองพุ่งไปทางนั้นหน่อย
โชว์โชว์
ตืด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 
นะคะด้านนู้นค่ะ
จะโชว์ปลากันนะคะมาเราลองปลาให้ดูกันมา มาเราลองปลาให้ดูกันนะ อ่ะเอามิ้นถอยไปหน่อยหนึ่งสองอ่ะมิ้นถอยไปหน่อยสามวู้
อุ้ย
วู้ไกลมาก
ไกลมากเลยทุกคน
วู้
อุ้ย
มาก็เป็นไงบ้างฮะเอ่อสำหรับจรวดกระดาษนี้การพับจรวดกระดาษมันก็ฝึกอยู่นะมันฝึกอะไรบ้าง
เหนื่อย ฝึกฝึกมือค่ะ
ฝึกมือให้เราแบบรีดให้เรียบความจริงแล้วเวลาเราพับกระดาษเราต้องรีดให้เรียบ ต้องรีดให้เรียบด้วยนะฝึกสายตาด้วยเวลาเราพับครึ่งต้องดูว่าให้มันครึ่งจริงๆไม่งั้นเราจะเฟลแล้วมันจะไม่เรียบ นะค่ะก็เป็นไงบ้างฮะ ก็อย่าลืมกดไล
กดไลค์เอ้ย
ค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วย
bye bye
บ๊ายบาย